อันนี้เป็นเส้นเล็กกับซีอิ๊วหวานเนาะ ใส่น้ำมันมะกอกจ้ะ ทำราดหน้าเนาะ ราดหน้าง่ายๆนะ นี่มีไก่แล้วก็กุ้ง ใส่แป้งมันไปเพราะว่าเราใช้อกไก่เนาะ เขาก็จะได้แบบเหมือนไม่แข็งอะไรไม่ด้านอะไรประมาณนี้ เขาก็จะแบบนิ่มๆหน่อยนะ ผัดให้ไก่กับกุ้งสุกจ้ะ ใส่ผักลงไปนะ ผักคือเท่าที่มี ผัดให้ผักสุกจ้ะ พอผักเริ่มสุกเราก็ปรุงรสเนาะ น้ำมันหอยจ้ะ ซอสปรุงรส น้ำตาลจ้ะ พริกไทยป่นจ้ะ กระเทียมเจียวจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบเราอะเนาะ ง่ายๆ แล้วแต่เราชอบรสไหนใส่รสนั้นเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยจ้ะ สุดท้ายใส่น้ำลงไป น้ำขลุกขลิกพอเนาะ จ้ะ ผักสุกไก่สุก น้ำเดือดนิดหน่อยประมาณนี้ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเนาะ แป้งมันก็ได้ แป้งข้าวโพดก็ได้ เราชอบหนืดๆ เราก็จะใส่แบบ หนืดๆอะ <laughs> ค่ะ เราก็จะรอ เนี่ยเขาใสๆก็แสดงว่าแป้งเขาสุก โอเค เดี๋ยวจะเสิร์ฟกันจ้ะ จ้ะ เส้นก็นิดหน่อยพอจ้ะ ตักราดเลยจ้ะ จ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ราดหน้าของเรา เรียบร้อย จ้ะ สุดท้ายคือปรุงรสตามใจชอบเนาะ ก็อร่อยอร่อย สาดลงไปพริก <laughs> ชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยจ้ะ โอ้ แซ่บ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ราดหน้าของเรา ไปกินข้าวกันจ้ะ